แม้แต่วินาทีเดียว ถ้าจะแสดงเคราะห์ เขาออกฤทธิ์ในมนุษย์โลก คนจะช่วยไว้ หมอจะช่วยไว้ มันจะไปออกทางอากาศเลย เรียกให้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครจะช่วยได้เลย ถ้าไม่ทำซะเลยเนี่ย โอ้ย เวลามันสะสมมามาก มันออกฤทธิ์เนี่ย โอ้ย ไม่อยากให้หมด มันนี้แหละ ว่านะ ขอให้ทุกข์โศกโรคภัย
ขอให้ทุกข์โศกโรคภัย
ขอเขียนเวียนร้าย
ขอเสียนเวียนร้าย
ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
สิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ภัยพานทั้งหลาย
ภัยพานทั้งหลาย
จงพ่ายแพ้ไป
จงได้แพ้ไป
จากวงจรชีวิต
จากวงจรชีวิต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงดับไป
จงดับไป
เมื่อเทียนดับ
พร้อมกับเทียนดับ
จุดลงไปในน้ำมนต์ จุดลงไปในน้ำมนต์นะ ศีลในธรรมะของพระพุทธเจ้าเรียกว่าหยุด ศีลไหมล่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้า
จุ่มลงไปลูก จุ่มลงไป เออ เป็นไง สาธุ สาธุครับ สาธุครับ สาธุครับ